ความรู้สึกมันชัดมาก
แกแต่ถ้าจะชอบน้ำมันไม่ได้ชอบน้ำเป็นทอมนะชอบเป็นผู้หญิง
พี่ผมว่าหอมพี่ก็เป็นคนชอบดมกลิ่นตัวเอ้ยเอ็ม
เค้กแบบ
เอ้ยหอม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 
เค้กคูเอ๋
หอมหอม
กินได้ปะ
ไม่รู้หอม
กินสิพี่
หอมแอปเปิ้ลวะ
แบ่งกันไหม
อะไรก็แล้วแหละ
ถ้าได้อยู่ใกล้อะ
ถ้าแบบ
โอ้ย
ถ้ามีแฟน
ไม่โดนเล่นนะ
แฟนแล้วตัวน้ำมันชอบสูงด้วยพี่ เป็นอะไรที่แบบชอบสูงอะ หมดเลย หน้าขาว หอมลงไป จมูกไม่มีเลย อย่าให้เล่นนะอย่าให้เล่นนะ จะเอา
ถ้าได้อยู่ใกล้อะ
ถ้าแบบ
โอ้ย
ถ้ามีแฟน
ไม่โดนเล่นนะ
แฟนแล้วตัวน้ำมันชอบสูงด้วยพี่ เป็นอะไรที่แบบชอบสูงอะ
ทำไมวะ
ไม่ ล้อเล่น ไม่ได้งอนแต่อยากให้งอน
ห้ามกินเบอร์ปี้
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เองก็ชอบทำตาแปลกๆ
เราห้ามกินเลย
ฉันเชื่อนะกะ ก็เกิดไม่มีวันเบื่อ ขยิบตาอย่างนี้หมายความว่าไงเอม
บอกเอ้ยแบบ พี่ภูมิครับ พี่ภูมิ แล้ว
แกวะเนี่ย
คิดว่าพี่กับน้ำเป็นอะไรกันหรอพี่ต้องถึงต้องตั้งหน้าจอเป็นรูปน้ำคืออะไร ความลับบางเรื่องเราก็ไม่ต้องบอกคนอื่นนะน้ำเนาะ